กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหินนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุคนสุคนจ้าไทย FC ใหม่หรือ FC เก่าจ้า พากันมา ยามเฮ็ดเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่ากะบ่ได้เฮ็ดจักดอกเนาะบ่ต้อมเนาะ บ่ต้อม
สวัสดีครับ มายามเบิงเฮ็ด เห็นหน่อไม้เอาหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ไผ่ป่า
เกิดธรรมชาติเด้อจ้าพี่น้องจักหน่อบ่ต้อม
โอ้เล็กๆนี่ตั้งหลายหน่อพี่น้อง
เอาไปทำน้ำพริกกะปิเนาะบ่ต้อมโอ้ยมีแต่หน่องามๆพี่น้องจ้า
จ้า วันนี้พามาหาหน่อไม้ มาหาเห็ดแต่ไม่เห็นเห็ด เห็นหน่อไม้เอาหน่อไม้เลย
หาอยู่หากินทำธรรมชาติเนาะบ่ต้อม
จ้า
จักหน่อหลายหน่อติ
ไหลหน่อนี่
โอ้ยหน่อบางใหญ่จ้ะพี่น้อง
หน่อใหญ่หน่อใหญ่
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เม็ดหมดเลยจ้ะพี่น้อง
นี่เน่า
เน่าบ่เอาบ่ได้บ่บ่ต้อม
นี่หน่อนี้ หน่อนี้เอาได้
เอาก่อน ตัดก่อนบ่ต้อม เอายับขึ้นไปอีก
เอามีดมาผิดพี่น้องไหม <laughs>
บ่คิดว่าจะมาเอาหน่อไม้เนาะ
จ้า
หน่องามเลย ปลาหน่อไม้ปลูกเนาะบ่ต้อม
หน่อไม้ป่าพี่น้อง หน่อแรก
ตัวใดนะ
หน่อใหญ่นี่เอามา
เอาเลยเดี๋ยว เอา ยับขึ้นมาก็ได้ หน่อไม้ออกธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้องแต่หน่อบางใหญ่เนาะบ่ต้อมเนาะ
หน่อใหญ่ขนาดเลย
หน่อมากใหญ่ๆเลย หน่อสวยๆ
ดูหน่อพี่น้อง หน่อสวยๆเลย อวบๆเนาะ
เอาบวบเลยตัวนี้
สวยๆเลย
ถมไม่ได้วะจ๊ะ
เอามีดมาผิดพี่น้อง หรือมีด
<laughs> เอา แข็ง เอาเทิบคนมาอีก จ้านั่นแหละ
หน่อไม้ชนิดนี้แข็งพี่น้องเนาะ เขาซึ่งใช้เสียมกันไง
หน่อไม้ไผ่ป่าเลยหน่อไม้ไข่ดำเด้อจ้าทางนี้เนาะบ่ต้อม
จ้า
ถ้าหน่อไม้ไผ่โป๊ะอีกสักนิดนึงเด้อจ้าพี่น้อง ได้ไหม
โอ้ย สุดยอด
หน่อความงามเนาะ
หน่องามด้วย ใช้สองมือเลยพี่น้อง สวยๆเนาะ
จ้า
ไป
หักเลย เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้เนาะบ่ต้อมเนาะ
นี่
หน่อบักใหญ่
ใหญ่เลยพี่น้อง
มา
ไป ปอที่สองพี่น้อง
เอาได้อยู่บ่ โอ้ยเป็นอันนี้แล้ว
เป็นนั่นแหละ
บ่เอาแล้วบ่ต้อง
นี่กันตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
หน่อสวยเลยพี่น้องเอ้ย
งามๆเลยจ้ะพี่น้อง
ไม่ได้เอาเสียมมาเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวป้าต้องเอาเสียมมาพร้อมเนาะ
จ้า
ไปทาง
หน่องามเด้อจ้ะพี่น้อง
หน่องามอยู่พี่น้อง แต่มีด
เฮ้ย
มีดมันเล็ก
หน่อว่าไงเห็ดหน่อไม้ส้มพอดีเนาะป้าต้อง
สวยเลย
เอา สะอ่อนขนาดจ้ะพี่น้อง
สวยๆเลยพี่น้อง
นี่ดี
ไปหากอไม้
แต่เป็นกระปุกใหญ่ๆพอดีเนาะหน่อไม้กันเห็ดหน่อไม้ส้มเนาะบ่ต้อง
ไปหากอไม้ ติด เอาเท่าที่เอาได้พี่น้องดู อ่อนเลย ไป
มีแน่บ่ต้อม จักหน่อเท้า
สองหน่อ
โอ้สูงแล้วเนาะบ่ต้อม วางก่อน เอาขึ้นไปนำบ่ได้เด้อบ่ต้อมเลย
ตับนี่เลยนะ
จ้าเข้ามาเลย
อือฮึ
อย่าแข็งเนาะ เมื่ออีอย่างจะเอามีดไปฟันอันนั้นนำแหละ ได้ละมาเอาตัวนี้ไปเลย
สวยๆเลย หน่อใหญ่ๆพี่น้อง
ตัดเก๋พอบ่สะลงไว้ ได้สามหน่อเนาะตัวนี้
เบิ่งหน่อพี่น้อง
หน่อบางใหญ่ไป
ไผ่ป่า
จะล้นตะกร้าแล้วจ้ะพอแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ได้ทั้งหน่อทั้งเหี่ยวทั้งอย่างเนาะบ่ต้อมไป
จ้านู่น เอานอน เต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวเราไปปอกข้างนอกเนาะเราลงเนาะ
จ้าไป
ไป
ได้หลายเด้อจ้าพี่น้องเนาะบ่ต้อม
ว่าจะขึ้นมาดูเห็ด เห็นหน่อไม้เอาหน่อไม้พี่น้อง
พอได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะต้มน้ำพริกกะปิกะแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง จิ้มน้ำพริกกะปิ
ปอกง่ายดี โอ้ตัดแก่เนาะตกลงเนาะ
จ้า ก็สรุปพอเราแก้อยู่ ก็อย่าดอกบ่ต้องเดี๋ยวค่อยแต่งอ่ะปอกก่อน
ปอกก่อนเนาะ
จ้า
หน่อน่ากินขนาดเลย อยากเป็นแมง อยากเป็นแมงสลุงนะ เนี่ยพอ
<laughs>
ปอกง่ายดี ปอกง่ายเนอะสลง
จ้า ปอกง่ายนะ
สวยๆเลยเดี๋ยวค่อยล้างน้ำอีกที
พอเป็นคาย
หน่อไม้ไข่ดำ คันขนาดเลยหน่อไม้ชนิดนี้
เอาไปเฮ็ดนั่นหน่อไม้ดองโอ้ได้กินหลายมื้อเนาะบ่ต้อม
สุดยอด
ได้กินนานนั่นแหล้ว <laughs> บ่แม่นได้กินหลายมื้อเลยจ้ะพี่น้องได้กินนานเลยแหละจ้ะ
เดี๋ยวให้น้องสาวทำหน่อไม้ดอง
เอาไปให้สปุยเนาะทำหน่อไม้ดอง
จ้า
ต้มกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บกับแจ่วกับอิหยังก็กินได้หมดเลยจ้ะพี่น้องเนาะแจ่วปลาลกปลาร้าเฮาเนาะปลาร้าบอกปลาร้าบองเฮาเนาะ
จ้า
แจ่วหอมใส่ปลาแดกปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้อง ยามทำงานก็ตำแจ่วปลาลงปลาร้านั่นแหละจ้ะไป
ไม่ใส่ถุงมือไม่ได้หน่อไม้นี่ <laughs> เบิ่งสีสันนะพี่น้อง น่าจะคันนะ
ไม่ทราบว่าสิห้องหน่อไม้ไข่ดำบ่เจ้า
ตัดแก่อีหลีเนาะเอาเนาะ อาจจะลง
จ้า
<laughs>
<laughs>
เจ้าของตัดเองว่าเจ้าของเองนะพี่น้อง
แม่น ตัดเองก็เว้าเอง
ตัดแก่จัด นี่ตัดนี่พอดีสวยเลย
อ่อนขนาดเนาะ
อ่อนขนาด สุดยอด ความสวย สวยเนาะ
จ้า พอแล้ว
ล้างกับลำธารเลยพี่น้อง น้ำเย็นๆใสๆเนาะสลุง
จ้า
หน่อสุดท้ายแล้วเนาะ
ย่างหน่อสุดท้าย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดกันใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุง ขึ้นมายามเห็ด แต่เห็นหน่อไม้เอาหน่อไม้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนยาวๆเนาะสาวลุงเนาะ
จ้านี่จ้า
วันนี้ขอสวัสดีครับ ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง รอชมคลิปหน้า หน่อไม้สวยขนาดเลยฝีมือบ่าวต้อม
ปอกเองจ้า
ออกเองจ้ะ